สวัสดีครับ วันนี้ Apple นะครับ เปิดให้เราได้สั่งซื้อ MagSafe แบบ Duo นะครับ หลังจากที่เปิดตัว MagSafe แบบที่แปะข้างหลังไปแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จนาฬิกาได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะสามารถชาร์จ iPhone ของเราได้อีกนะครับ ก็วิธีง่ายๆก็เข้าไปที่ Apple Store ใน iPhone หรือ iPad นะครับ แล้วกดค้นหาพิมพ์คำว่า MagSafe ก็ได้นะครับ แล้วก็ไล่ดูเลยครับ มันจะขึ้นว่าที่ชาร์จ MagSafe แบบคู่นะครับ อันนี้นี่เองนะครับ ก็เจอแล้วเราก็กดใส่ถุงนะครับ เพราะว่าหลายๆคนถ้า register ผ่าน Apple ID ไปแล้ว อันนี้ก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับสำหรับหลายๆคนที่ Verify บัตรเครดิตไว้แล้วก็กดสั่งซื้อไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของมัน มันสามารถที่จะพับเก็บได้ด้วยนะครับ โห คือ Apple นี่แบบว่า คิดมาดีจริงๆอะครับ เหมือนรู้เลยว่าการพกพาแท่นชาร์จ wireless เนี่ยมันลำบาก เขาก็เลยออกแบบมาให้มันเป็นเหมือนฝาพับอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถที่จะดันในตัวล็อกนาฬิกาขึ้นมาได้อีกอะ เพื่อที่จะให้มันรับกับตัวเรือนของนาฬิกาได้อีกนะครับ โอ้โห คือแบบโคตรช่างคิดจริงๆเลยนะครับ แล้วก็มันน่าจะเป็นหนังแหละ ฝาด้านหลังเนี่ยนะครับ มีความยืดหยุ่นได้ดี แล้วตัวนี้ก็คือตัว MagSafe ตัวแรกที่ Apple เปิดตัวมาที่จะแบบชาร์จตัว iPhone ของเรานะครับ ก็คือสามารถที่ติดได้ตรงตำแหน่งนะครับ หมดปัญหากับเวลาที่เราติดไม่ตรงตำแหน่งกันสักทีนะครับคราวนี้ราคานะครับ สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ 4,990 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ราคานี้สุดยอดจริงๆเลย คือเจ้าตัว MagSafe ปกติเนี่ยมันอยู่ที่ 1,490 บาทตัวธรรมดานะครับ อ่ะ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ อย่าลืมไปจองกันนะ